สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามและน้องนิวนะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คุ้มขุนแผนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราจะมาชมเบื้องหลังของกองถ่ายละครเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องแรงชังค่ะ ซึ่งวันนี้มาดามและน้องนิวจะพาคุณผู้ชมไปคุยทั้งผู้กำกับ ผู้จัดผู้เขียนบท นักแสดงนำนักแสดงสมทบ แล้วก็เบื้องหลังเอ็กซ์ตร้าต่างๆนะคะ ว่าเขามีวิธีการทำงานกันอย่างไรนะคะ แล้วก็เกร็ดความรู้ต่างๆที่คุณผู้ชมดูแล้วจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะ จะไม่คุยอะไรหน่อยเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะ หนูตัวยืน
ซึ่งต้องขอขอบคุณช่อง Workpoint และบริษัทมั่งมีสีสุขโปรดักชั่นมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ไปพูดถึงมันทำไม เอาไปเก็บ
แรงรักของคนรุ่นหลัง หรือจะสู้แรงชังของคนรุ่นก่อน
คุณศักดาจะวิ่งไปตามใครมาช่วยหรือเปล่า ก็ผมก็ไม่รู้ขอรับ
ก็สักดาไปที่หลวงฟินมาเด้อเราอินเคี่ยนแกให้หลังลายเหมือนกับที่เคยเคี่ยนทาสเลยไปดู
แรงชังละครไทยย้อนยุคที่มีพื้นหลังเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 โดยหยิบยกเอาเรื่องราวของสามัญชนที่มีความแตกต่างกันของชนชั้น ขุนน้ำขุนนาง บ่าวไพร่ข้าทาสบริวาร และชนชาวจีนในแผ่นดินสยาม ซึ่งอพยพหนีภัยสงคราม และความแรงแค้นมาจากประเทศจีนสมัยราชวงศ์ชิง โดยมีผมเปียอย่างชาวแมนจู และเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ แสดงออกถึงชนชาติถิ่นกำเนิด หญิงสาวจากครอบครัวขุนนางไทยผู้สูงศักดิ์มาพบรักกับไอ้หนุ่มลูกจีนผู้ต่ำต้อย นี่เป็นพล็อตเรื่องคลาสสิกที่สะท้อนยุคสมัย และกินใจแฟนละครไทยมาช้านาน โดยตั้งแต่ปี 2559 ที่ผ่านมา ละครไทยย้อนยุคจากทุกช่องละคร ทั้งที่กำลังถ่ายทำกำลังออกอากาศ และเรื่องที่ลาจอไปแล้วมีไม่ต่ำกว่า 10 เรื่อง ทั้งช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่องวัน โมโน ยกเว้นเพียง GMM ที่พี่ชอตยังไม่สนใจละครแนวนี้ และนี่จะเป็นอีกบททดสอบจากช่อง Workpoint ที่จะนำเสนอต่อสายตาผู้ชม
ไม่ได้เป็น
เห็นเป็นเพราะเมาฝิ่นมากกว่าโมโหโกรธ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 
นั่นแหละ
นั่นแหละ
กัญชา
นี่เลยมาเลยนี่
หัวเราะขนาดด้วย
โคมสาดเลยสาดพอสาดเสร็จสาดเด็ถุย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 อย่างนี้นะถุยอย่างนี้เลยนะถุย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  เอามาพร้อม เอาน้ำเต็มกระมังเลยนะอย่าเอาอย่ากักนะ เต็มกระมังเลย
ได้จ้าได้จ้าได้
เต็มกระแมงเลยนะ
มังครับ ปอนเดี๋ยวเอาจริงเอาน้ำใส่ให้เต็มกระมังเลยนะครับผม
ค่ะหลังจากที่พี่ผู้กำกับนะคะ ได้มีการบิวแล้วก็ซักซ้อมบทให้นักแสดงข้างนอกแล้วเนี่ยยังต้องมานั่งหน้าจอมอนิเตอร์ค่ะ เพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อย และมุมกล้องทุกกล้องเนี่ยก็มาอยู่ที่หน้าจอนี้แล้วค่ะ strong มากเก่งมากค่ะ
คุณศักดาจะวิ่งไปตามใครมาช่วยหรือเปล่าก็ผมก็ไม่รู้หรอกขอรับกับผมรู้แต่ว่าชงช้างเข้าไปช่วยคุณอีกต่างหากขอรับ
คนมันเยอะ
แล้วที่เจ้าอินทำไมมันถึงได้คอพับคออ่อนขนาดนี้ มันเจ็บมากเลยหรือไม่จำ
ต้องคิดไว้ในใจว่าอันไหนจะแพ้อันไหนจะอะไร พี่ตกใจ
แรงชัง cut 1 take 1ตอน 5 ฉาก 26แหมคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับนักร้องชื่อดังค่ะ คุณปังปกาสิทธิ์ค่ะ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ คุณบุ๋มปกาสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นามสกุลก็เป็นป้างได้อีกนะ ป้างปกาสิทธิ์กิ่งศักดิ์อะไรเนี่ยค่ะ
เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชาย
เอาเป็นญาติกันด้วยเหรอคะกับคุณป้างอะนะใครเป็นพี่
ผมเป็นพี่
อ๋อมีเชื้อสายนะคะ
ครับ
ป้างนครินทร์
ครับ
นะคะผู้กำกับคะเราแปลอะไรจากตรงนี้ได้มั่งคะคืออะไรคะกับ slate เนี่ยค่ะ
ตอน 5
ตอน 5
ฉาก 26
อ่า
แล้วก็ cut คือ cut หนึ่ง take แรก take แรกเลยคือ take ที่ใช้งานใน take แรกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้ามาดามเล่นนี่ take ที่108ประมาณนั้น
<laughs>
<laughs> คือมันสูงสุดเท่าไหร่คะเนี่ยเอาแรงชังนี่เลยอะ
แล้วแต่ความสามารถของผู้แสดงฮะที่จะทำแต้มตรงนี้ได้สูง
ค่ะ นะคะ ที่ peak สุดสำหรับเรานี่มากสุดเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ส่วนมากก็จะได้กันนะครับ ผู้แสดงเก่งๆกันทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่ได้เป็น100
ครับ
take นะ
ไม่ฮะนอกจากเด็ก
ดารา100 take ไม่ใช่ยุคนี้แล้วนอกจากว่ามาใหม่มากๆอ๋อค่ะอ๋อ
ครับ ครับ ครับๆวันที่ที่ถ่าย
แล้วก็นี่คือวันที่ที่ถ่าย ก็คือวันนี้นะคะแล้ว
ครับ
day นี่คือ day D นี่คือ day กลางวัน
ครับ
ถ้ากลางคืนก็ N night
ครับ
ค่ะ อันนี้เราคุ้นๆนะคะ
ครับ
แต่อันนี้นะคะ พี่บุ๋มคะนี่คืออะไรคะไว้บดยาหรือยังไงคะ
อันนี้คือปากกาที่เขียนอย่างเงี้ย
อ๋อ
และนี่คือยังลบ
โอ้ตายแล้ว อันนี้ประยุกต์กันเอง
ประยุกต์กันเองครับ
ค่ะ แล้วเวลาฉากไหนที่มีการฝนยาก็คือใช้อันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ๋อ <laughs> วันนี้เราคุยกับพี่บุ๋มนะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้กำกับ comedy ที่ผ่านมาจะเน้นแนวตลกโปกฮาสนุกสนานมาก
ผมก็เขาก็เรียกผมมาอย่างนั้นไม่ทราบเพราะอะไรก็ไม่รู้
เออ <laughs> อารมณ์ดีไง แล้วพอมาทำแรงชังนี่มันจะเป็นออกดราม่า
แต่จริงๆกับตัวเองชอบละครแนวนี้นะแนวดราม่าแนวอะไรเงี้ย
พีเรียด ค่ะ
ชอบว่าอยากทำมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
พอดีพี่ก็ติดต่อมาก็เลยรับเลย
ก็คือแรงชังนี่ทั้งพีเรียดทั้งดราม่าในตัวด้วย
สมใจ ครับ ดราม่า ครับบทดี
บทดีด้วย
บทดีมากบทดีครับ
ค่ะอุ้ยนี่ผู้กำกับนี่บอกเลยนะว่าบท
บทดีครับ แล้วก็ทีมดีทีมงานนักแสดงหน้าหนังดีมากนักแสดงก็โอเคดีเลยครับแล้วก็อยู่ที่ทีมงานในการทำงานอะไรเงี้ยละครออกมาสนุกหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คือบท
ก็ต้องสนุกก่อน
เราก็ทำงานง่าย เพราะเราเชื่อไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ทางด้านเตรียมงานก็จะเตรียมแบบเขาก็เตรียมกันสนุกสนานใช่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมจริงสมจังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะโอ้มันเหมือนกับลงตัวสำหรับเรื่องแรก
ลงตัวครับ
ในยุคนี้ของเราด้วยนะคะ
แล้วก็มีผมเข้ามาเสริมแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
คืออันนี้ก็เป็นละครมันย้อนสมัยลงไป
ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดในสมัยที่เราอาจจะยัง
ร5ประมาณ
ปลายไปปลายครับ ก็คือตั้งแต่เนื้อเรื่องเขา เขาดำเนินเรื่องดี
ค่ะ
มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเชื่อ แล้วก็มีเรื่องราวมีต่างๆนานาเกี่ยวกับ
อืม
พระเอกครอบครัวพระเอกครอบครัวนางเอกครอบครัวรอบข้างรายล้อมสิ่งรอบข้างเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เข้ามาเชื่อมโยงกันตลอด
อ่า
อันนี้ครับมันทำให้เราเห็นว่าบทอันนี้ดี
อ่า
ไม่เยินเยอะ
อ่า
ไม่เป็นแบบว่าไม่เป็นมีแต่คำพูดกันไม่มีอะไรนี่มันมีเรื่องราว
ค่ะ
สนับสนุน
อ่าอืม
แล้วก็เอาประเด็นก็เอาประเด็นเดียวสองประเด็นแค่นั้นเอง
ค่ะ
ปูเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
ก็สนุกดีแล้วเหตุการณ์ก็ผูกประเด็นกันไปผูกกันเป็นสิบสิบปี
อืม ค่ะ
เจอหน้ากันระหว่างครอบครัว
อืม
คนจีนเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยกับครอบครัวไทย
อืม อืมอืม
ดั้งเดิมอยู่แล้วอะไรเหตุการณ์ผูกกันสนุกฮะ
อืมอืม ค่ะ
สนุก
แล้วพี่มีหน้าที่อะไรในกองนี้อะคะ
อ๋อพี่เป็น co-produce ครับ
พี่คะนี่คืออะไรอะคะ
นี่เขาเรียกว่า breakdown ครับหรือว่าเบรกการถ่ายทำอะนะฮะทั้งหมด
อืม อืม
ของแต่ละวันขีดไปแล้วก็คือเราถ่ายทำไปแล้วเราก็จะขีดไว้อันไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายเราก็จะยังไม่ขีดนะฮะ
อืม ค่ะแล้วสีชมพูนี่คือ
สีชมพูนี่คือซีนที่เราไม่เอา ก็คือจะยกไปก่อนนะฮะเพราะบางวันเนี่ยบางทีเราไม่ให้คิวนักแสดงหรือว่ายกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผมนั่นก็จะเป็นบทนะฮะเป็นบทของทั้งหมดการถ่ายทำวันนี้ครับผมก็จะเราก็จะคอยดูซีนดูอะไรดูความต่อเนื่องดูหลายๆอย่างโดยรวมอะฮะ
อ๋อ ทำไมถึงต้อง อ๋อค่ะ ค่ะแล้วนี่จะเกิดอะไรขึ้นในซีนนี้อะคะ
อ๋อซีนนี้นะฮะซีนนี้จะเป็นพระเอก ชงชางก็มาทำบุญที่วัดกับหลวงพ่อที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะฮะที่เขาทำบุญด้วยกันมา
คุณผู้ชมคะและในฉากนี้นะคะเขาได้ใช้ถาดนะคะเพื่อเป็นการวางให้เกิดโฟกราวค่ะคือความชัดเบลอของภาพนะคะเพื่อให้มีความสวยค่ะในฉากนี้ค่ะ
ทีนี้การทำงานของผู้กำกับเราได้ไปแก้บทอะไรเยอะไหมหรือดู location แล้วต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
อ๋อผม คือ ของผมในทีมที่ทำงานกันเนี่ยคือต้องเอาบทมานั่งถกกันแล้วให้จบบนโต๊ะ ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เรื่องราวเป็นแบบนี้ location เป็นประมาณนี้ นักแสดงนี้คือใครอะไรเงี้ยก็คือจะไม่มีการมาแก้กันแล้ว
อ๋อ
ไม่คือจะเคารพกันเป็นส่วนๆกันไปเลยแล้วก็
คือจบมันอยู่บนโต๊ะแล้วใช่ไหม
บนโต๊ะแล้วแล้วก็ยกกันมาทำงานอย่างเงี้ยครับทุกคนรู้แล้วว่าวันนี้จะมาทำอะไร
อ่าอ่าอ่า
บทของผมมาเนี่ยต้องผ่านทางผู้จัด
ค่ะ
ผ่านทางช่อง
อ๋อตรวจแล้ว
ตรวจแล้วผมถือว่าทุกอย่างมาถึงผม complete เพราะว่าทุกคนต้องเห็นแล้วว่าเรามาถ่ายที่นี่นะ
อืม
สถานที่เป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ผมก็ต้องมาเล่าให้เรื่องเนี่ยให้ได้ตามบทอันนั้นก็วิธีการเล่าก็เป็นวิธีของผมเพราะว่ามันเป็นชื่อเราไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
5 4 3
อย่างเงี้ยที่เรามาถ่ายที่อยุธยาเนี่ยค่ะก็ต้องเช่าสถานที่เขาหน้าที่เราก็คือต้องทำให้ในเวลาเนี่ยให้ครบตามที่เราตั้งใจวางแผนไว้ใช่ไหม
เช่าครับ ใช่ครับก็คือจะคุยกันก่อนว่าเราจะถ่ายตรงนี้นะ
อ่าอ่า
มีเวลาตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ถึง4 ทุ่มเราก็จะมาดูกันว่า วันนี้เราถ่ายกี่ฉาก
ค่ะ
ยากง่ายแค่ไหนอันไหนยากขยับไปก่อนเพื่อให้เวลาพอดี
อ๋อ เพราะว่าทีมเราจะได้ไม่โหลดด้วยแล้วนักแสดงก็รู้คิวชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะค่าเช่าสถานที่เดี๋ยวนี้แพงด้วย
ก็ ตอนนี้มันเป็นธุรกิจเอื้อไม่เอื้อกันแล้วแต่ก่อนยังเป็นธุรกิจที่เอื้อตอนนี้ไม่เอื้อแล้ว
เหมือนช่วยโปรโมทอะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้มันต้องเช่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะ
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรที่หาเงินได้วันละ 3-4 หมื่นนะครับนอกจากถ่ายหนังเนี่ยแหละ
ค่ะอย่างเช่าเนี่ยบ้านทรงไทยตรงเนี้ยตรงอยุธยาเนี่ย
บ้านหลังนึง แต่อันนี้เป็นของกรมศิลป์เนี่ยมีข้อกำหนดตายตัวไงว่าค่าใช้จ่ายแค่นี้ค่าห้องน้ำค่าดูแลค่าทำความสะอาดใช่ครับแต่ถ้าเป็นท่านที่นี่เป็นเอกชนก็เป็นนาทีแล้วฮะครับเป็นนาทีเลยอะ
ค่าน้ำไฟค่าอะไร ก็หนักแล้วนะ
คุณผู้ชมคะการทำงานบนบ้านทรงไทยที่ปูด้วยพื้นไม้ขัดมันอ่อนไหวมากต่อรอยขีดข่วน อุปกรณ์ประกอบการถ่ายทำทุกชิ้นที่เป็นโลหะจึงต้องถูกหุ้ม
เมื่อกี้เราคุยถึงรายละเอียดการทำงานแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าการถ่ายทำแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เราเห็นแวบๆเนี่ยคือใช้เวลาทั้งวันแล้วรายละเอียดเยอะมาก
ครับ
อย่างวันนี้นะคะเรามาถ่ายฉากอะไรกันบ้างคะ
Crowd scene ผมคือฉากลอยกระทง
เรากลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ crowd scene นี่คืออะไรนะคะคำแปลมันความหมาย
คือคนเยอะครับ มันเยอะฝูงชนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ crowd ฝูงชนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม crowd scene ก็ต้องบริเวณแถวๆนี้ใช่ไหมคะที่มี
ครับ เนี่ยครับบึงข้างหน้าเนี่ยครับฉากงานลอยกระทงเปลี่ยนตัวจากนางเอกจากเด็กเป็นผู้ใหญ่อะครับ
บึงตรงนี้นะ อ๋อ
พระฉากพระนางฉากอะไรพวกนี้ครับจากเด็กแล้วเป็นผู้ใหญ่เปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ย
อ๋อ ฟุบ อะไรอย่างนี้นะอ๋อก็สำคัญนะ
ก็โอเคครับ
ยากเหมือนกันไหม
มันคนมันเยอะครับ
ต้องคุมไม่ได้
ครับแล้วก็มันเป็นบูด้วย
อ๋อบูอีก
ครับมันไม่ใช่นั่งคุยกันอย่างนี้ไง
เอาเหรอไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอากระทงไปลอยไม่ใช่เหรอ
มันบูด้วย ไม่ใช่บูอีกฮะ
บูอีกใครตีกับใครคะ
ตีกันอีก ก็พระเอกกลุ่มพระเอกกับกลุ่มผู้ร้ายตีกันอีก
แกไอ้เอวคุณนินคุณนินไอ้เอว เนื้อนางหลีกไป
ไม่ ฉันไม่หลีก พี่นี่ไปหาเรื่องเขาเลย
พูดมากนะไป
นี่ไม่ถูกกันตั้งแต่เด็ก เขาก็มาบี้กันโตขึ้นมาก็ยังไม่ถูกกันอีกอะไร
อ๋อค่ะโอ้นี่หลายเวอร์ชันนะคะหลายยุคนะคะนักแสดงมีพระเอกนางเอกรุ่นเด็กแล้วก็มาเป็นเทย่าเป็นกันแล้วเสร็จแล้วก็เป็นลูกของเทย่ากันอีกรอบนึง
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับครับ 3 เจน
3 เจนเลยแม่นี่ผมไม่งอกไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ครับ
<laughs> เราเนี่ย
ผมยังหัวงอกเลย
<laughs> อ่ะให้คุณบุ๋มสรุปสิคะว่าเรื่องนี้มีความน่าดูยังไงสิ่งที่ปลายทางคุณผู้ชมจะได้รับได้ชมต่อไปเนี่ยจะได้ดูความพิเศษยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ความสนุกสนานนี่เกิดขึ้นแน่นะฮะแล้วก็บันเทิงครับก็โปรดคอยชมนะครับบอกอะไรมากไม่ได้เดี๋ยว
นะดูเดี๋ยวกลับนี่ยิ้มแย้มอารมณ์ดีตลอดงานต้องออกมาดีอยู่แล้ว
นะครับ ได้ดูได้ ครับ
นะคะ
ดีครับ
พอสัปดาห์ไปที่โรงฟินมาเนอะ เจ้าอิน ถ้าพ่อรู้ว่าแกกลับไปสูบยาที่โรงฟินอีกแล้วก็ พ่อจะเฆี่ยนแกให้หลังลายเหมือนกับที่เคยเฆี่ยนทากเลยไปดู
เขาบอกว่าพี่เอเอเนี่ยเลวอันธพาลเจ้าเล่ห์ห่วงน้องสาว อันนี้คือจริงหรือเปล่าคะ
ก็ในเรื่องก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับผม
อ๋อค่ะ แล้วตัวจริง